กาบุญเลยไอ้กรอยนูนี่ไอ้ที่ที่ก็คอย
นี่ก้อยตื่น
โอ้ปลาดุกเดียวกู
หางานเดี๋ยว
มาปลาดุกมาปลาดุกมา
ปั่นบางนิ้ว
โอ้
ท่านผู้ชม
เลยบางเนี่ยเหมา
เนื้ออ่อน อันนี้คือกันนี่
กะกรกากา
เนื้ออ่อน
เออพาไปนั่นนะ
มีคอยมาเอาเนี่ยตอนคน
ส่วนบางนิ้วสิใหญ่ปั่นมานี่นี่
คอยไปได้เมียเนี่ยคอยมาเผากินพอแห้ง
มันอายุ
มันตายก่อนบอกว่า
เลย
มันหกสิบกว่าเงินนั่นมันเฮ็ดยังไงเนาะธรรมชาติมัน
ถ้าว่าตายก็ปั่นมาเดินต่อ
เออมันต้องมีคนตัดตันนะ
คือปั่นบางนิ้วแบบที่เลยนี่จะตายแม่นมาเอาเลย
เออนั่นน่ะมันบ่เอาดอกบักแนกนั่นบักแนกมึงต้องให้ให้มันไป
ปลาคอนี่แล้วปลาคอ
ให้มันไปเรียนแฟชั่นพุ่น
เรียนของมันไอ้ไก่น้ำต้องน้ำเที่ยง
เออ ตามมาหมดเนาะ
บอกถ้าบอก
เรียนแล้วก็มาเอาเงินส่งให้พ่อได้จังซี่นะ
กลางบอก
เห็นแล้ว
เดี๋ยว
เขาบุญแรกกันหรอ
บ่เอาดอกให้มันมี
กันหรอ
มันเรียกว่าจะเอาลูกนิ้วกับปั่น
อืม
ปลาดุกแรงไปโลกปลาดุกปลาดุกเลยเด้อระวังเด้อปลาดุกเด้อ
มาไปทุกวันนี้
บ่นั่นดอก
คันไป คันไปลือนั่นลือนี่ในเฮือนเนี่ยมันเรียกโอ้โหกำยันมือดำจอย
ปลาคอปลาคอปลาคอไปแล้วปลาคอไปไงไปแล้วออกไปแล้ว
กูกำลัง ฝึก
ออกไปแล้ว
ออกไปใคร
เพราะว่ามันเข้าไปพุ่น
ให้มันอยู่ผู้เดียวมันให้มันเล่นผู้เดียวมันนะมันเป็นคน
ปลาคอออกเข้าไปข้างในอยู่
บอกละมั้ง
ปลาคอปลาคอ
ทั้งเฮามันอยู่
เน่เน่เน่
เป็นหมู่บ่ได้ดอกนี่นี่
นี่นี่เอาเอา ผมแม่ดู
นี่นี่ไปกอบไก่ของตะคานเนื้อหน้าโอ้
ปลาคอไงล่ะปลาคอ
บ่โอ้น่ะ
ตัวใหญ่
นี่
นี่นี่บอก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แห้ง
ทำพอได้นี่นี่นี่มวยนี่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 
ปลาคอนะ
นี่ไอ้ก็เลยครับนี่กูให้กูให้เอาแล้วขึ้นแล้วดองดองดอง
เอ อ
อื้อ
ฟาดให้ลงตะคาน
ดูแล้วคือดูแล้วฮะเนาะ
ดูถึงแล้ว
เออแน่นอนอยู่เว้ย
ปลาคอปลาคอ
มีแต่เสียงปลา
ปรับร้านให้เนาะ
เออแน่นอนอยู่
นี่นี่ตัวใหญ่
แต่ของดีเขา
ผู้ใดได้
เอ้า
บ่นั่นแหละ
เออ
นี่ตัวใหญ่ได้แล้ว
ชิมแล้ว
จกเหงือกจกเหงือก
แกะปลาเลยขอ
ชิมแล้วชิมแล้วเลอะเลย
ยางใจเย็น
หักคอโลด
ชิมแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
โอ้ยมันปันปันจก
ผมล้างตู้เย็นเฮ้ย
โอ้นั่น
เออหลุด
ตัวบ่พอฮอดถ้วยเออถ้วยใหญ่ตัวใหญ่
เออ ใหญ่เติบอยู่
หักคอแล้วบ่
เอ้า
เออตัวนี้ใหญ่อยู่บัดนี้เออ
เออนั่นละ
เอาเออ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
เอาลูกก็จับได้บ่
ถูกป่ะฮะ
ไม่ต้อง
จับได้บ่เออโอ้
อัดห้อง ฟังนี่
เก่งเว้ย
ไปตุกไปตุกไป
เอาหอย เฮ้ย ไอ้หมาน้อยนี่มันถ่ายรูปอย่างเดียวเลยว่ะ
จำอยู่หมอเอ
ไอ้ฮาเนี่ย
โอ้ว่าเอาอันนั้นลองเจ้าเนาะ
เป็นยังไงวะ
ต่อยกลอเรมาหาหอยมาจับปลา
แตกล้อเนี่ย ไม่อยากจะทำบาปปลาแต่กล้อดีกว่าเรื่องนี้
นะโมมันนานุเลยนุโมมันนาลุงมิตรเองนุ
เออก้อนเน่าเนอะ
บ่
แล้วเลย
นี่นะแน่นอน
คุณแรกกันคุณแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิผมตู้เรียกทู
เอ๊ะ แคนดอทืนเนาะ
ไหนตรงนั้น
ตันมวยยังดอกบ่
มาแล้วมาแล้ว
จุ่มบ่เน่า
มันบ่กินเลย
เอาเขามุมนั่นพอดีเลยล่ะท่านเอาเขามุมนั่นพอดีเลยเพียบ
แล่นไปแตะพุ่นมั้ง
เอาเบิด อืม
เว้ยบัดเอามองบ่ซิวมาหยังวะเนาะ
ไงรุ่นนั่นน่ะสี่ห้าตัวเขาแล้ว
แต่เลยก็ก็เลย
ก่อยไปซิวพอได้กิน
อู้นั่นอู้
สิกินกัน
โอ้แซ่บเลย
ปลากระเดือดใหญ่จังวะ
ตากระเดิดมือตัวใหญ่
บ่ได้จะบ่ก่อยเป็นโตเด้
บ่บ่ตำอะเนาะ
เคยกินแต่เคย
บ่ตำ
ไม่กัด
คั่นใส่หมดแดง
ไม่กัด
คั่น
คันเอ้ยก็บีบเกล็ดมันออกบีบขี้มันออกเออ
กีแต่กีล่างเรียบร้อยแล้วมาคั่นใส่หมดแดง
ว่านี่ก็ร่างใน
เอาเกล็ดมันออกคลุกมะแดงใส่ไอ้ยขัวใส่พริก
โอ้ เดี๋ยวจะไฟซ่อม
เมืองมาเลยมัดบาน
เดี๋ยวผมประแกนตัว
บ่มีกินดอก